Come, all ye faithful.
Who is on his merry way? It's Santa. Who wants nothing more than bring you joy?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนมาเนรมิตร้านคาเฟ่ให้เป็นให้เป็นอะไรเดี๋ยว
อะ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 ไรแล้วอะของเรื่องเอลซ่าอาเรนเดลอะ
โอเค ไม่ได้ดู <laughs> โอเค
จะแต่งร้านให้เป็นธีม christmas วันนี้เดี๋ยวจะมีต้น christmas นะคะซึ่งอันเนี้ยคุณคุณป้าทุกคนมีใครคุณคุณต้นนี้ปะ
พี่เพิ่งซื้อมาปะเนี่ย
ใหม่มากทุกคนเป็นต้นมาจากที่บ้านซึ่งใช้ซ้ำมาประมาณสามปีจริงๆต้นเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวมีต้นใหม่ทุกคนประเด็นคือเมย์ซื้อต้นใหม่ใหญ่มากสูงสิบฟุตเดี๋ยวเมย์จะเป็นคนแบบปีนขึ้นไปเอง
หรือฟุตนี้มันเท่าไหร่อะพี่เมย์
ถ้าจำไม่ผิดสิบฟุตเท่าไหร่นะ
ประมาณสามเมตรกว่า
สามเมตรกว่า
โอ้ยพี่สร้างเพดานโป่งๆไว้เพราะเห็นนี้ปะ
ใช่ เตรียมไว้สำหรับวางต้น christmas
แล้วจะบอกเลยว่าเดี๋ยวหิมะจะตกในร้านเพราะว่าต้น christmas เราหิมะตกใส่เยอะมากหนาวมากเลยตอนนี้หนาว
โอเค
อ๋อ โอเควันนี้ตัดเท่านี้แหละ
เหนื่อยแล้วเล็งกันแล้วว่าจะเป็นตรงนี้ไหม
หรอ
ไม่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 ตรงนี้คุณผิดตรงนี้
เรามีโปรเจกต์ยังไงอีกไหนลองภาพวาดฝันหน่อย
ในใจคิดไปถึงแคมเปญที่เกิดขึ้นแล้วก็คือจะเป็นเปิดเข้ามาก็คือเจอต้น christmas ที่หิมะตกอ่ะแล้วก็ของขวัญแล้วก็มีซานตาคลอสแล้วก็มีซื้อชุดวัน christmas ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีแบบหิมะที่กระจกอ่ะหิมะแบบวาดเอานะ
วาดเลยนะ
น้องอะไรวาด มีหิมะแล้วก็เดี๋ยวตกแต่งไฟ christmas ไงขอกรรไกรหน่อยครับ
น้องไม่เคยมีแบบ moment แต่งต้น christmas เลยอะ
พี่เคยแต่งตอนอยู่ที่อังกฤษ
เออเออบรรยากาศเป็นยังไงที่ที่ต่างประเทศเขาอินใช่ไหม
สนุกคือเขาคือจะบอกว่าแบบพอต่างประเทศอ่ะเขาอินกับเขาอินกับ christmas มากๆอ่ะไปทุกที่ก็คือเป็นของขาย christmas ก็ทุกที่เราก็รู้สึกว่าแบบอยากเอาไปแต่งต้นที่บ้านจังเลยแต่ประเด็นอะไรต้นที่บ้านไม่มีตอนนั้น <laughs> ก็คืออยู่หอพักก็เลยแบบเออได้แต่แต่งกับพี่พี่พีทไปแล้วเรามาดูต้น christmas
อุ้ยสิบฟุต
สิบฟุต ต้นไม้
ต้นไม้พ่นหิมะ
คือจริงๆที่ร้านน่ะที่ไปดูมาไม่มีไซส์เท่านี้แต่ว่าแบบพอสั่งทำขึ้นมาพิเศษหรือสั่งมาเนี่ยแหละก็คือที่ร้านไม่มีเอาว่าเอาว่าที่ร้านไม่มีก็คือเลยได้สั่งแล้วก็เลยต้องรอของไงแต่ขอเชิญทุกคนพบกับต้นหิมะค่ะเออ ต้องทำเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นยอดอ่ะ
ไม่เราก็ต้องเอาออกมาไงมันเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไงพี่
ก็ไม่มี ออกมาทั้งหมดให้ดู
อุ้ยใบมันเหมือนของจริงมากอ่ะ
แต่น้องไม่เคยเห็นของจริงหรอนะ
เคยไปเหรอ
พิซซ่าว้าว
เฮ้ยเข้ามาเป็นก้านเหรอ
ใช่แล้วมันจะปัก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 
เขามีสีไงเวลาดูอะ
อ๋อ
ว่าจะปักตรงไหน
ต้องดูตามสี
นั่นไงในมือ
ว่าปักตรงไหนใช่นี่ไงมีสีบอกไว้ อันนี้สีเหลืองก็ปักลงไปอุ๊เหลืองล่าง นี่ไงฐานเราก็คือใส่ที่ล็อกเข้าไปก่อน
รูมันอยู่ตรงไหนอันนี้
รัดให้มันแน่นเฉยๆอะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่หนู
ทุกคนนี่คือยอดของต้น christmas นะคะ ตอนนี้ก็คือเราแบ่งตามสีไปก่อนนะคะ นี่ ก็คืออันนี้มันมีแบบสติกเกอร์เทปสีขาว เราก็ไปปักใส่สีขาวที่ต้น มันก็จะประกอบกันไปเรื่อยๆ
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night.
เขียวล้วนเขียวล้วน
เอาเหลืองก่อนมาเหลือง
ยังไงก็ได้
ไม่ถึงดิฉันตกลงมาก็คือ
จบกัน
ทำไมต้องอยู่ไกลพี่จังเลย
แทมแท มแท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 มปัก ลงแล้วเลยอะ
อ๋อมันจะดูใหญ่ขึ้นก็ต่อเมื่อมันแผ่อะเนาะ
แต่มันเริ่มสวยแล้วนะ
อืมอุ้ยเห็นเลยอ่ะเห็นเลย
เห็นไหมว่าสวย
เห็นเลยว่าแบบตรงนี้มันไม่มีทางเดินเลยอ่ะเห็นเลย
ตึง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 เอ๊ะ
อุ้ยสนุกอ่ะน้องอยากทำมั่ง
เฮ้ยแย่งงานเหรอเนี่ย
จะได้เสร็จเร็วๆ
แย่งหน่อยยัง โอ้ย อุ้ยโดนไหม พี่แม่
เจ็บเปล่าเข้าตาเลยโอ้ยดูดิหิมะเข้าตาเลย
โดนไหมเจ็บ
โดนดิ
โดนไหน
โดนตา
ไหนอะ
โอเค ได้แปลกๆแล้วแต่ละคนโอ๊ย
รู้แล้วชื่อคลิปอะไร แต่งร้านเป็นธีม christmas ครั้งนี้ เกือบ
ตาบอด
พี่เมย์ต้องให้ได้มุมเดิมนะ
ไม่
มีง่วงปะ
ปักเข้าไงปักเข้าตรงนี้
ไหนอะ
อุ้ยสวยมากจะเข้าตาดิฉันอีกแล้วอะ
อุ้ยแป๊บนึงนะพี่ร้อน
หลายสิบชีวิตอยู่ข้างหลัง
ไปช่วยขี้สีฟ้าก่อน
อู้ตอนนี้เราอู้ดูดิ
โทษนะพี่เมย์
แต่ว่าไม่เห็นเลยนะ อะไรหรอ
ทำอะไร
ถ่ายบรรยากาศไง นี่นะครับ เหล่าบรรดาเฮ้ยเยอะมากคือเขาแบ่งโซนสีเยอะมากอุ้ยเยอะมากๆ
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas. When everyone's
เออต้นใหญ่มากแล้วก็หาทางเดินเข้าร้านยังไม่ค่อยได้นะทุกคน ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างยกเว้นต่อต้น christmas นะคือรับบทอู้โอ้โหคือมันมันมุดอะไรขนาดนั้นน่ะไม่แต่ว่าต้นใหญ่มากทุกคนอยู่ใกล้ๆมันอยู่ได้แค่ถึงแค่ตรงเนี้ย
อันนี้อะสีอะไรม่วงเข้าร้านยังไง
เดินจริงๆปัญหาตอนนี้ก็คือลูกค้าเดินยังไงเนี่ยหลังจากนี้ก็คือตรงทางเดินอ่ะคับแคบแล้วนะโต๊ะลำพังวันนี้ก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว
Fall in love in this winterland. Wanna fall in love in this winter wonderland.
ต้น christmas เสร็จแล้วนะคะทุกคนใหญ่มากแล้วก็ใน step ถัดไปก็คืออะไร
กลับบ้าน
แต่งต้น christmas ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดร้านลูกค้าจะได้มาถ่ายรูปกันซึ่งจะบอกว่าของ christmas อะเมย์ซื้อมาจากแบบ
สำเพ็งจากอีเกียจากร้านขายของมือสองจากทุกที่ทุกแห่งที่เมย์เห็นแล้วก็มีมาจากที่เมย์เก็บสะสมมาจากต่างประเทศด้วย
ก็คือเมย์ขนเอาทุกอย่างในชีวิตมาไว้ในนี้แล้วนะคะทุกคนจริงๆอยากรีวิวให้ดูมากว่าแบบมีอะไรบ้างแต่แบบมันเยอะมากเลยทุกคนเป็นต้นว่านี่คือต้น christmas จิ๋วเฮ้ยจะบอกว่ามีต้น christmas อีกนะมีต้นแบบเวอร์ชั่นต้นสนเล็กๆสนเข็มอะแต่ว่าวันนี้น่าจะยังต่อไม่ทันก็เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนดูดิ เยอะมากกำลังคิดอยู่ว่าธีมตรงนี้ของเราอะอยากทำเป็นธีมแบบขาวแบบเป็น
มินิมอล
มินิมอลเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะ
ตูม
เยอะอีกที่
มีอะไรใส่ไปให้หมด
มีหลายแบบมากทุกคนคือแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันใส่แล้วมันก็น่ารัก น่ารักปะมันมีหลายแบบอย่างนี้ดูดิทุกคนอันนี้เป็นต้นแบบว่า christmas ใดๆก็ตามตอนแรกเจอที่สำเพ็งเราชอบมากแล้วแบบห้าร้อยห้าสิบบาทคิดว่าถูกแล้วน้องผู้ช่วยเปิดเจอแบบอุ้ยพี่ต้นนี้น่ารักเอาไหม
ร้อยสามสิบบาท
งงพยายามหาดูว่าที่สำเพ็งถูกแล้วเจอในเน็ตร้อยสามสิบงงกว่าอีก
อุ้ยอันนี้
อุ้ย
เฮ้ยจริงๆติดที่ยอดก็น่ารักนะ
ไม่เดี๋ยวติดบนหัวเมย์นี่แหละแล้วเมย์ยืนอยู่ทั้งวันเลย
อ่ะเหรอ เหรอ
มาสคอตเหรอ
มันมาสคอตเฮ้ยน่ารักอันนี้เป็นโบยห้อยดูดิ อันนี้
ผ้า
เฮ้ยกระสอบไงกระสอบของขวัญของซานต้า
อ๋อ
คิวคิวป่ะคอนเทนต์แล้วแบบลูกค้ามาไงก็แบบแห่อย่างเงี้ย
ขอโทษแต่ขอไม่ได้
แปลกๆอ่ะนิดนึงอ่ะ
โทษนะวันนี้จะแต่งเสร็จตอนไหนนะเอ้า
เทียนน่ารักอะเทียนแบบจุกจิกเป็นแบบ
ซานตาคลอส snowman เพนกวินต้น christmas อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ซื้อจากร้านมือสองหกสิบบาททั้งถาดเลยหายนะทีเนี้ยเดี๋ยวรอดูเลยนะแล้วก็มี จากร้านมือสองแต่ว่า ร้อนๆนะ
อืมนิดนึงอ่ะกลัวเลยอ่ะ
ร้อนๆเนี่ยอะไรเนี่ย
ซื้อเองกลัวเองตกใจเองจ้า
อุ้ยมีแบบที่ห้อยอะไรอย่างเงี้ย
วงวงพี่มีป่ะวงวง
มีตั้งแต่แบบอ่ะจะแบบเบาๆหรือจะแบบอ่ะแน่นๆหรือมีเป็นแบบว่า
ซื้อมาจากร้านมือสองแล้วก็มีแบบนี้ด้วยเอาไว้ให้แบบว่า
ใส่เองเหรอ
ใช่พันเองแต่ถ้าขี้เกียจก็เดี๋ยวห้อยอย่างนี้เลย Less is more Santa เวอร์ชันปุ๊กปิ๊ก
อุ้ยชอบมากเลยอันนี้
ตุ้ยหนุ่ยปะ so cute อ่ะอันนี้ก็สวยนะเหล่านี้ก็มาจากของมือสองนะทุกคนอุ้ยทุกคนอันนี้น่ารักมากเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกล่องเมืองจีนแล้วก็มีหิมะตกแล้วก็มีไฟแบบพ่นตลอดเวลาสวยมากอันนี้ Jingle all the way
He's a dreamboat of a man, my own sweet buttercup. I'm just so revved up
สี่ทุ่มแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะต้น christmas น่ารักมาก นี่คือผลงานที่เราสรรสร้างร่วมกันมานะคะ แต่ว่าอันนี้คือบอกก่อนนะว่ายังไม่ยังไม่ได้เสร็จแบบเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวต้องมีแบบของกระจุกกระจิกกล่องของขวัญนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังมีอีกหลายๆโซนของที่ร้านนะคะ ที่จะแต่งเพิ่มตอนนี้คือเอาฝั่งแบบว่าด้านหน้าให้เป็นประมาณนี้ก่อนนะคะ สิ่งที่ใหญ่นี่คือตรงนี้นะคะ อุ๊ยลืมบอกว่าเรามีเปลี่ยนผ้าปูด้วย เล็กๆน้อยๆก็อยากจะแจ้ง นี่ทุกคนเป็นเอ่อผ้าปูจากอิตาลี เป็นผ้าดิบจากอิตาลีแล้วเป็นลายกวางเรนเดียร์น้อยดูดิแล้วตรงนี้เข้ากับฝั่ง loft ที่แบบเป็นปูนเข้าปะ
ฝืนๆนะบึนๆ
แต่ว่ามีจุดเล็กๆน้อยๆอีกนะทุกคนก็คือ ก็คือเรามีการเหมือนแบบเปลี่ยนของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ลิงก์กับ christmas มากขึ้น เป็นต้นว่าแถวๆนี้ เดิมทีเป็นที่อยู่ของเมนูนะ อุ้ย
เขาไขลานได้
เฮ้ยทำไมงั้นน่ะไม่ไม่ได้จับอะไรเลยนะ
เออ เป็นระบบสัมผัส
ถามจริง
<laughs> ไม่จริง
เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยววันหลัง
น้องเสียงตุ๊กตา เสียงเขาเล่นอยู่ไง
วันนี้ลาไปด้วย
โอ๊ยแม่ไม่ได้ตกใจหรอกเล่นตามบทละคร
โอ้อันนี้ห้อยแล้วน่ารักมากเลย แล้วก็นี่เป็นถาด christmas ค่ะ มาครับ เป็นต้นสนต้น christmas อีกต้นหนึ่งในร้านนะคะ อันนี้เป็นสนเข็มในเวอร์ชั่นมีหิมะตกใส่อีกแล้ว ส่งมาจากเออฟินแลนด์แล้วกันตอนเมย์ไปฟินแลนด์ขนต้นนี้กลับมาด้วย
คนบอกทั้งหมดอะเชื่ออะไรไม่ได้แล้วนะในร้าน
จริงๆ คือตอนนี้ไม่อยู่ในครัวเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้วลูกค้าก็คืออยู่หน้าร้านนอกร้านเต็มเลย เราก็เลยต้องมาตกแต่งกันด้านในนะจ๊ะ
จัดแจงนะทุกคนจัดแจง
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือต้น christmas นะคะ ที่เป็นต้นจิ๋วแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงโซน loft เกาหลี เพราะว่าอันนี้เป็นโทนแบบว่าเป็นต้น christmas แบบเท่ๆ เป็นโทนสีน้ำเงินนะทุกคน เดี๋ยวไปหาที่ไว้กันจ้า
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down.
ที่กระจกนะคะ มีลายวาดน่ารักน่ารักด้วย
He climbs down the chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
อันนี้เป็นแบบว่าตัว snowball ที่เป็นเมล็ดกาแฟของที่ร้านอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีอมยิ้มเต็มเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ หาให้เจอว่าอยู่ที่ไหน
To wish us all a Merry Christmas.
เมนูใหม่มาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เมนูใหม่ลงเยอะมากนะ มีมัทฉะด้วยนะคะ เป็นชีสมูสแล้วก็มีเลมอนมูสด้วยอันนี้แบบสดชื่นมาก แล้วก็นี่เป็นเมนูใหม่นะคะ special ของคริสต์มาสนะทุกคนแล้วก็เค้กเต็มตู้เลยค่ะวันนี้cold brew มีนะคะ ทุกคนคะก็คือว่าเดี๋ยวเมย์จะพามาชิมเมนู special ช่วงคริสต์มาสนะคะ คือจริงๆอ่ะมี หก เมนูเลยนะ แต่ว่าเมย์อ่ะเอามาชิมเป็น สาม เมนูนะคะ เพราะว่าเมนูอื่นอ่ะมันเคยรีวิวไปบ้างๆแล้ว ซึ่งเป็น สาม เมนูบนนะคะนี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ เอ้ยเรียงถูกวะเนี่ย เหมือนจะเรียงถูกอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมนูที่เมย์ชอบที่สุด จริงๆชอบหลายเมนู นี่นะคะเป็นแบบว่า Christmas tea อ่ะคือมันเป็นชาใช่ป่ะแล้วมันก็คือเป็นแบบสีเหมือนต้นคริสต์มาสด้วยเออคือตอนที่ทดลองสูตรเนี้ยเมย์งงมากว่ามันเข้ากันได้ไงแต่มันเข้ากันเฉยเลยทุกคนคือด้านบนอ่ะเป็นเหมือนมัทฉะที่ไม่มีนมชาเขียวแท้ๆเลยนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นน้ำสับปะรดคือเวลากินอ่ะอันนี้สดชื่นมากมันจะเหมือนกินน้ำสับปะรดที่มีความหอมมัทฉะตอนปลายงงปะ
กินก่อนแล้วกัน อืม
อันนี้สดชื่นมาก
ในวันที่เหนื่อยล้าก็ยังมีชาเขียวอยู่ อันนี้สดชื่นจริง
อีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมากนั่นก็คือนี่นะคะซานต้าช็อกโก้ทุกคนนี้คือเป็นเหมือนแบบนมสตรอเบอรี่ข้างบนแล้วก็เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นด้านล่างตอนแรกนึกว่าจะมีแค่แบบเด็กๆที่ชอบใช่ปะผู้ใหญ่ก็สั่งเยอะอะคือคนสั่งอันเนี้ยเยอะมากๆอันนี้ก็จะเป็น feel แบบหอมๆนมอะเพราะว่าด้านบนมันเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีความเข้มข้นของช็อกโกแลต
อืม
feel like กินมิลเชคที่ต่างประเทศเข็มแรงจังเลยบรรยากาศก็ได้อยู่นะมานั่งโต๊ะตรงนี้ทุกคนโต๊ะที่ด้านหลังเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็สั่งซานต้าช็อกโก้แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศแดดข้างนอกไปด้านในเปิดแอร์เย็นอยู่ก็ก็ feel like ต่างประเทศได้อยู่ ทุกคนอีกเมนูหนึ่งคือถ้าใครชอบความสดชื่นมากๆอ่ะมีนี่ฮะเมนูนี้นะคะ Christmas Sunlight ก็คือมันเป็นสีแดงอ่ะก็คือมันเป็นน้ำทับทิมมัลเบอรี่แล้วก็น้ำแอปเปิลรวมกันนะคะเป็นน้ำผลไม้แล้วก็เป็นสีของแบบ sunlight แปลว่าอะไรคะนักเรียนแปลว่าที่ล้างจานแฮนั่นมันซันไลท์ <laughs> ลูกค้าอ่านผิดเยอะมาก
คิดว่าแต่ลูกค้าแม่ คุณแม่ก็คืออะไรนะ sunlight sunlight sunrise นะทุกคนคือเอ่อพระอาทิตย์ขึ้นปะ
คือเวลากินที่มันเป็นเหมือนแบบ refreshing เงี้ยคือมันจะมีการไล่ layer ก็คือเวลากินคนนิดนึงสะกิดสะกิดเขาขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เข้าแบบเข้ากับคริสต์มาสปะ
ถ้าความนานนี้ฉันจะร้องร้องไห้ อืม
คือมันเป็นส่วนผสมของสามอย่างก็คือทับทิมใช่ปะมัลเบอรี่ที่เป็นผลไม้ของภาคอีสานใช่ปะ
สรุปมีคนบอกไม่ใช่นะมัมเบอรี่ปลูกได้ทั่วไทยเขาบอกว่าเติบโตได้ดีในภาคอีสานนะทุกคน
แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ คือเหมือนพอกินแอปเปิลอะสมัยที่อยู่อังกฤษอะช่วงคริสต์มาสอะเขาจะมีไวน์แอปเปิลอะทุกคน ก็คือแอปเปิลโดนเอามาทำเป็นเครื่องดื่มอะเยอะมากที่ต่างประเทศ ซึ่งเราก็ได้นำเอาเข้ามาอยู่ในเครื่องดื่มนะคะ ทำให้ได้กลิ่นอายของความ festive ของต่างประเทศ ยกมาอยู่ที่ประเทศขอนแก่นแล้วจ้า อันนี้สดชื่นจริง จบรายการรีวิวเครื่องดื่ม เพราะว่ากินหกอย่างเมย์กินไม่ไหวอะ แล้วก็ที่ร้านมี affogato แล้วนะคะ เป็นไอศครีมวานิลาที่ราดด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็น Extra Choc Snowman ก็คือเป็นช็อกโกแลตร้อนๆนะคะ เสิร์ฟคู่กับมัชเมลโล่ก็คือสามารถกินแยกก็ได้หรือว่าคนเข้าไปในช็อกโกแลตร้อนๆก็ได้มัชเมลโล่ก็จะละลาย เหมือนเรายกเมนูที่ต่างประเทศมาไว้ที่ร้านเลย แล้วก็มีการแบบ adapt บ้างอะไรบ้าง เข้ากับแถบอีสานอย่างเมนูนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ขอตัวไปขายของแล้วนะทุกคน แล้วก็ใครอยากกินแวะมาได้นะคะที่ Eleven เอ เอ็ม Cafe and Space ที่ขอนแก่นนะจ๊ะ บางคนบอกดูดูจบอะก็คืออยู่กรุงเทพนะ นึกว่าอยู่แถวๆนั้น อยู่ขอนแก่นนะทุกคนจองตั๋วเครื่องบินมาได้ วันนี้ขอตัวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ Merry Christmas จ้า ถ้าคลิปนี้ปล่อยหลังคริสต์มาสก็สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า เจอกันได้จ้า บ๊ายบายครับฝากด้วยครับจัง อันนี้ชวนนี้ก่อนจัง ไปคลิปนี้ดีกว่า